ขาย
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกะมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม
ครับ
Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับเมื่อนี้เขาตลาดนะครับสิไปเฮ็ดงานมาพ้อนวัตกรรมรถแต่งครับพี่น้องครับรถใส่หญ้านะครับรถยู่ใส่หญ้ามาใส่ได้หลายครับเดี๋ยวมาพ้อครับคุณพ่อเจ้าของ
ได้แค่หยา ได้หลายครับ
รถยู่นะครับ ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซื้ออย่างเนาะครับพ่อ
ชื่อเลิศครับ
ครับพ่อเลิศนะครับ
พ่อเลิศบ้านเพียงน้อย
พ่อเลิศ บ้านเพ็กน้อย
ครับ
ครับหมู่ที่
หมู่ที่5ตำบลสวนนกเต็น
ครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเฮานี่เนาะครับ
ครับครับ
คือได้มาตัดหญ้าในตลาดก่อน
มันบ่มีเลยครับมันบ่มีก็เลยมา เพิ่นตีมันหกกว่านี้เพิ่นเลยให้มาตัดออกให้
อืมครับ
ตัดออกให้มันเลยแปลนมาเพิ่นเลยให้เอา5 ปี 6 ปีแล้วล่ะของบ้านจังนี้
อ๋อ ครับ คุณพ่อเลี้ยงงัวเนาะครับ
เลี้ยงงัวหาตัว
ครับเลี้ยงงัวหาตัว
ครับ
เลี้ยงงัวหยังพ่อ
งัวนี่งัวเฮาเนี่ยงัวไทยไงงัวนี่บะมันนี่แหละครับ
งัวบราหมันครับเป็นราคาบ่
บ่ครับอยู่หันซื้อมา43,000ก็ได้ตัวละหมื่นกว่าบาทเลยมาขายเลยเลี้ยงไว้เลย
ครับ อ๋อครับซื้อมาหลายปีแล้ว 43,000ก็เลยเลี้ยงไว้เลยซุมื้อนี้
ซื้อมาหลายปีแล้วล่ะ ครับ มัน เลี้ยงไว้เลยขายบ่ได้ก็เลี้ยงเลย
ครับเอาปีนี้ได้ขายงัวออกเนี่ยบ่
บ่ครับ
ครับ
เอาไว้ตอนมันก็ให้ลูกให้หลานนะ แบ่งให้ลูกหลานหลายคนหลานหาคนให้คนละตัวละตัวละตัว
อืมครับ อ๋อ อ๋อ ครับให้เป็นมูลไปเลยให้ลูกให้หลานครับ
ครับให้เป็นมูลไปเลยเออ
คุณพ่อไปตลาดนัดงัวในบ่
ไปอยู่ครับไป
ครับไปเฮ็ดหยังไปตลาดเฮาบ่ได้ขายงัว
ไปหาผ้าคนซื้อจับเสียกเอานะ
อืม
ผ้ามาหาจับเสียก
ครับก็เป็นหนึ่งอาชีพเสริมของเฮานำ
จัง ครับอาชีพเสริมบ้านอาทิตย์ก็ได้เรื่องแท้ก็ได้400
ครับ
500เรื่องแท้ก็ได้200 300
เฮาไปจับเสียกเนี่ยเฮาไปแลกวันเสาร์หรือว่าไป
พาเพิ่นไปซื้อ ไปวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ยามมื้อเช้าเนาะครับ
ครับ
ครับมาเบิ่งรถเนี่ยเฮ็ดจังไดนี่รถนี่เออ
เขาก็มาไมโยค่าครับ
โอ้ไม้ยูคาตี
เอาไมโยค่ามาตีวัดออกเขาก็เดี๋ยวกวงได้แล้วก็เฮ็ดตีหนึ่งหนึ่งออกจักหน่อย
อืมครับ
เขาก็เฮ็ดนี่ ได้ปีล้านอยู่
อ๋อครับมันอยู่ได้เบิดปีบ่ครับเฮ็ดจั่งซี้
อยู่ได้หมดปีครับอยู่ได้หมดปีเขาเอาตะปูตี ตีนี่เขากับมันนี่เขากับนี่ตีเขาก็เอาไม้ตีใหญ่นี่ค้ำลัก ขึ้น
อ๋อครับ
นี่เขาก็ลักกันมาใส่จังซี่
ตัดหญ้าให้งัวเนี่ยส่ำนี้
ตี
เบิดมื้อบ่สำหรับงัวห้าตัว
หมดมือครับ
ให้กินอันนี้คือให้กินเบิดมื้อ
ครับให้กินหมดมือ
อ๋อครับ
ให้กินหมดมือเลย กินมัน
แปลงหญ้าอยู่บ้านเฮามีบ่
มีอยู่ มันมาหลาย
มีอยู่แต่แห่งบ่หลาย
มัน บ่กุมปี เขาจะมาเสริมอีก
อืม ครับเฮาปลูกหญ้าหยังอยู่บ้านพ่อ
มันเป็นหญ้าธรรมชาติมันเป็นหญ้ากับแก่
อ๋อหญ้าตีนกับแก่
หญ้าที่กับแก่หญ้านี่เฮาฝุ่นไปใส่ เฮาฝุ่นไปใส่มันเกิดมาแล้วเอาปุ๋ยไปใส่มันเลยงามอยู่หันมันมีสองงานหนึ่ง
อ๋อแต่หญ้าตีนกับแก่มันก็งามอีหลีเด้
งามงาม
งัวกินดีเขาอีหลีเด้
ล่มแล้ว เที่ยงเดียว
นะครับคันแม่นเว้าพื้นนี่งัวมักกินกว่าหมู่
ว่าจะสี่ปีเป็น แมนหญ้า
ครับหญ้าตีนกับแก่กินดีอีหลีครับ
ที่กับแก่
อัน บัดที่นี่เนี่ย คือ ต่อราคางัวในอนาคตบ่งัวว่ามันเฮามันต่ำมันสิขึ้นให้เฮาง่ายบ่
คิดอยู่ คิดอยู่ แต่จะ
ผู้ไปตลาด
เว้าเนาะ ปีทักษิณออกที่แรกลุกขึ้นไป200,000 กว่าบาท
อืมครับ
ซื้อมาตัวละ
ครับ
50,000มาขายได้เท่าไหร่ขายได้14,000 บาทนี้ซื้อมาตัว30,000มาขายได้7,000แม่ลูก
<laughs> อืมครับ
ลุกขึ้น ย้ายได้เศร้าเลี้ยงนะก็เลยมาซื้อไม่อีก
เออครับ อ๋อครับเซาเลี้ยงไปก่อนแล้วเฮามาซื้อใหม่ครับ
ครับ เศร้าเลี้ยงไปก่อน กลับเลยมาซื้อเลี้ยงมาได้อีกเลยไป
ครับ
หาอยู่หาเล็กหาหน่อยจับได้พ่อได้หาได้10
อืมครับก็ไปตลาดสุนัข
ครับไปตลาดสุนัขครับ
ครับ
ไปบ้านศาสตร์นี่แหละไปบ้านศาสตร์
ตลาดผู้ไปตลาดเนี่ย งัวใดมันขายดี ซุมื้อนี้
มันมีขายหมดเวียดนามมันเป็นแม่จับ
แม่จับแบบใดแม่จับ
แม่จับแม่หมันแม่หยังสินะ
อ๋อแม่หมัน
ราคาครับหมดเวียดนามก็ซื้อ
ครับ
แต่ก็งัวน้อยงัวผูน้อยงัวหยังสิก็ซื้อ
ครับอืม
หมดเวียดนามซื้อ
ครับงัวอ้วนล่ะติเวียดนามซื้อ
ครับ
ครับ
มันก็ซื้อก็ถือเรียกคุ้ยขายดี
โอ้ยผมเห็นตีกันอยู่ชนบท
แม่น
ครับลง เฟซบุ๊กเขาเจ้า
ครับ
เวียดนามตีกันอยู่ชนบทเที่ยวนั่นก็ตีกันอยู่สนามบัญชาเท่านี้ล่ะ <laughs> ตีกันญาติกล้วย
แย่งกัน ครับ อยากคุ้ยกันคุ้ยขายดีกว่างัว
<laughs> อืมครับเพราะว่า
งัวก็ตัวเขาซื้อมาเดี๋ยวว่าซื้อถืออยู่
ครับ
แต่ว่าไปมันก็ไปกดราคาอีก จำเป็นเอาไปก็ได้ขาย
อืม ครับ
บ่นี่
เอาว่าเนี่ยคันเฮาอยากให้งัวราคามันขึ้นเนี่ยเอาว่า เฮาไปขายให้เวียดนามแพงๆได้บ่ เฮาแบบว่าเฮาห้อยเฮาเนี่ยบ่ยอมขายเนี่ยอ๋อ
บ่ได้หรอกครับ
ติ
บ่ได้หรอก
ครับ
เอามาเขามันก็ไม่ย้อนนอนทุนซื่อๆมันไม่ทุนเท่านั้นนะ
อ๋อครับเอาแบบว่า ครับเอาแบบว่าเฮาซื้อนำพี่น้องเฮา30,000นี่แหละแต่เฮาสิขายเวียดนามมัน40,000เนี่ย
บ่ได้
บ่ได้เลย
บ่ได้
ครับมันมากดห้อยต่อ
มันได้20,000 กว่าเท่านั้นล่ะ
ครับบ่แม่นหมายถึงว่าถ้าสมมุตินะสมมุติว่าคันเฮาซื้อนำพี่น้องเฮา30,000แต่แห่งเฮาสิขายเวียดนาม40,000เนี่ย
ครับครับ
มันบ่ยอมเลย
บ่ยอม
ครับเวียดนามมันมากดห้อยต่ออีกทีหนึ่ง
ต่ออยู่หั่น ต่ออยู่ว่านั้น
โอ้ครับก็
ต่อแล้วบัดนี้ต่อจังว่ามาถามกับพ่อนี่เนาะ
ครับ
ถามแล้วเท่าไหร่ 20,000 กว่าได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ก็มันก็เดินหนีเลย
มันอย่างนี้เลย
มันอย่างนี้เลย
มันบ่ง้อเราเลย
มันมองเราปัด
<laughs>
กดเดินมาอีกมันไปซุ่มเดียวกันมั้ยจ้ะ มันก็ทำเก่าล่ะ
ครับเวียดนามยามเข้าเนี่ยเขาเข้าหลายบ่พ่อ
เอาหลาย
ครับมันเขามามันบ่ได้มานำกันติ
มันสิมาคนละซุ่มบ่หมดรถใหญ่ๆนี่มาแบบไหน
ครับ เพราะว่าคันมันมานำกันมันคือสิบ่ตีกันดอกเนาะ
บ่
ครับ
ช่วงหนึ่งพอรถสำรองไปแดนหัน
อาครับ
มันมาจ้างเอาเบอร์โทรมันออกจากรีสอร์ท ที่แรก
อืม
มันให้ดีอยู่
ครับ
สามเที่ยวมันไก่ 600แล่นกลับไปกลับมาบ่ล่ะ
ครับ
บัดเที่ยวสองเที่ยวสามมามันบ่ให้บ่เนี่ย
<laughs>
สามเที่ยวนี่มันให้300 เอามา
อาครับ
ลุงมารับอีกเด้อ
เออ
ครับไปไปมาแล้วเว้าไว้มันก็บ่รู้จักความเฮาเนาะเฮาก็ว่ามัน
ครับๆๆเออ
ว่ามันนี่คำหยาบๆเนาะ
<chuckles>
มันโทรมาอีกไม่ไปหรอก
เออครับ
ไม่แค่300
เออครับ
ออกจากเพชรน้อยรีสอร์ท ไปนพรัตน์
อืม
ก็ไปสนามงัวก็ไปนพรัตน์
อืม อืม
กลับมากินข้าว อยู่ใบหญ้า
ครับ
มันก็ไว้เงินเฮาวายแม่นมาที่ให้ ขอ400ขอ400ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เออ วนกันอยู่พอปานนั้นเบิดมื้อ
ก็เลยยามคืนเนี่ยตีหนึ่งตีสองเนี่ยบ่เว้นยามเว้นเด้
โอ้ อ๋อครับก็ญ้อนว่า
ทั้งฝนตกอ่ะ
ครับผมก็คิดว่าโอ๊ยคัน300ก็พอแล่นบาดใดมันยามมื้อคืน
ยามคืนทั้งฝนตกเนี่ย
อืม
ทั้งฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมไป
ครับครับ
มันก็บ่ได้ก็เลยว่าบัดนี้มันก็โทรมาเดียวบอกว่าก็โทรมาอีกว่า
ครับ
เลยบ่นี่มันบ่คุ้ม
คัน บ่มีเวียดนามเนี่ย คันบ่มีเวียดนามเข้ามาซื้อเนี่ย งัวบ้านเราอยู่ได้บ่
บ่ได้หรอกครับ
บ่มีทางเลยเนาะ
บ่มีทาง
เขาเอาไปหลาย
มีแต่หมวดพ่อค้าซื้อกันเล็กๆน้อยๆมีไปเนี่ยหมวดบ้านนอกเข้าไปซื้อก็บ่มีคนไปซื้อไปเลี้ยงหรอกซื้อเลี้ยงก็แค่ตัวหนึ่งสองตัว
ครับ อืม ครับ
หมวดเวียดแต่หมวดเวียดนามมาเขาหมวดเวียดนามมาเขาก็ห้องโอ้ยโอ้ยคนไทยเฮา
ครับ เขา ขนไปหลายปานใดเวียดนามแต่ละนัดนัดบัดชาติเราเนี่ย
โอ้หลาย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 
เออ พอพันบ่
โอ้ยมันนี่บ่หลายอยู่เด้ใส่รถ
ครับ พ่วง
นี่พ่วง
ทั้งงัวทั้งควาย
โอ้งัวต้องกล้วย
ครับ
งัวใหญ่มันก็ตัวละ40,000 50,000จังซี่
ก็มี
ก็มี
ครับแต่ควายนี่มีเท่าใดเขาเอาเบิด
งัวพอทับเขา หมด
เขากินควายติดีติฮึ
จักตัวน้อยๆนี่เนี่ยตัวน้อยๆมูลูกมันนี่
เนาะ
เขา เบาเด้
อาครับ
เขาขายตัวละ1,000 กว่าบาท2,000
อ๋อหมายถึงว่าไอ้แม่ลูกติด
แมนบ่แมนโดยที่เขาไปแต่แม่มัน
ครับ เอาไปแต่แม่มัน
ครับ
เหลือแต่อันลูกตัวละ1,000 2,000อันหมู่เขาเอามาขายต่อตัวละ3,000นั่น
แม่นมุ่นน้อยๆแน่ๆหัวแปดห้องแอแออยู่เป็นต้นก็อย่างนี้
เออเนาะครับหมู่น้อยๆ เออครับครับ ครับแม่นมันก็บ่เอามันเอาไปขายอย่างเดียวแหละเนาะมันบ่เอาไปเลี้ยง
คือไปข่าวอ่ะ
ครับ
หมูงวดขุนเขาก็เอาไปขุนหมูแม่จ้าบแม่ ห่างลูกแม่ยังไงที่เขาแยกลูกออกตัวน้อยๆนี่มันก็บ่ไปเด้ลูกมัน
ครับ ครับ
แยกลูกแยกลูกแยกลูกได้ไหม แยกได้มันก็ราคาคนละราคาเด้แต่แยกลูกลูกมันนี่แพงอีกเด้
อืม <chuckles> เออครับ
คนราคา
เนาะครับ
ครับ
มันก็ต้องขอบคุณฮ้อยเวียดนามนำแหละเนาะคันเขาบ่ระบายงัวให้เราเนี่ย
บ่ได้
บ่ได้เลย
ช่วงที่เขาปิดบางหันเนี่ย
อาครับขนาดผิดนัดเดียว
ปิดนาเดียว
ครับ
บ่ได้เลย
ครับ
ห้องอ้อแออ้อแออ้อแอ
เออ <chuckles> ครับ
เงินมันก็มีทุนหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ
มันมีทุนหน่อยมันบ่แม่นทุนหลาย
ครับ
แต่มันทุนหลายก็คือว่า ถ้าจังหวัดเสียว่านบ้านบ่ดูจังซี่เขาเจ้าทุนหลายเด้เขาค้าเงินล้านเนาะทุกมื้อเนาะ
อืมครับ ครับ อ๋อครับ
เขามีรถหกล้อต่อยาวๆก็แก้ไปให้แก้ไปให้แก้ไปให้
ครับ ครับ
เขาค้างัวใหญ่แค่งัวล้าน
ครับ
เขาว่าค้าเงินพันเงินหมื่นเนาะ
ครับ
เสียว่าน
ครับ
บ้านเขาเป่ากับลูกไส้ลูกของเขาเจ้า
อืม ครับ
เขาหลายหมดเขานี่เขาให้แขกหมดให้หมดเวียดนามนี่นะ
ครับ
ค่าหลาย
สุดท้ายก็ เอาครับผู้เข้าตลาดสัมผัสตลาดเรื่อยนะครับ
ครับ
ให้กำลังใจพี่น้องผู้เลี้ยงงัวนำกันเนี่ยครับเจ้าของกับเทิงค้าเทิงขายเทิงเลี้ยงงัวนำ
ครับ เรื่องค้าเรื่องขายก็นำกันนั่นล่ะครับไปสู่ๆต่อไปเฮาเฮ็ดจังไดได้เอาไปได้ก็ต้องได้ขาย ถ้าได้ถือไรเฮาก็ว่าขาย เฮาเอาแจมาบ้านผู้ลางคนก็แจไปบ้านเอาไปกินหญ้าอยู่บ้านอยู่ทึ่งเป็นพัน ก็เอาต้องเอาได้เอาขึ้นไป
ครับครับสุดท้ายก็ชาวปัญญาฟาร์มก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อนะครับ
<laughs> ครับ ครับครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับค้าขายร่ำรวยมันๆครับพ่อครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับเดี๋ยวแก